สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า วันที่ 28 ตุลาคม 2563 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าพายุสิมาฮอดเฮา ฮอดอุบลจ้ะพี่น้อง ด่านแรกเลย บ่กล้าไปถ่ายคลิปทางใด ถือโอกาสมาทักทายพี่น้องเฮาจ้ะมื้อนี้ เริ่มย้อยมาแล้วจ้ะ เวลา 8 โมงกว่าๆ เกือบ 9 โมงพี่น้อง พาชมสวนเจ้าของนี่ล่ะก่อนเนาะ ผักกำลังลงใหม่จ้ะพี่น้องนี่ ยายองค์เพิ่นเอาเบี้ยมาให้ ต้นกล้ามาให้ ก็เลยต้องปลูกจ้ะ พ่อใหญ่ไสว่าอย่าฟ้าวปลูก พายุสิมาอีก ฮากมันสิเน่าถิ่มแล้ววะ ปลูกไว้ลุ้นจ้ะพี่น้อง เผื่อมันรอด เผื่อพายุมาบ่หลายมื้อ ก็สิพอได้เก็บกินจ้ะ ต้นกล้ามันงามอยู่พี่น้อง เริ่มย้อยปอกแป๊กมาแล้ว ฝน เทิงหนาวเทิงฝนจ้ะพี่น้อง ข้อยต้องดังไฟผิงตลอด เอาเตาถ่านเตาฟืนวางไว้ใกล้ๆ เจ้าของ นั่งขายของก็ได้ เป็นคนขี้หนาวแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้านฮกฮก ฮกแต่ผักแต่หญ้าเอาโลดจ้ะ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า แนวแรกที่เฮ็ดนี่ก็คือ นี่ล่ะพี่น้อง เข้ามาสวนมาหลกหญ้า หดน้ำใส่ปุ๋ยให้มื้อละเล็กละน้อย พอได้แยง กะสิปลูกหมุนเวียนเรื่อยๆ จ้ะ แปลงใหม่ ลงเป็นอันผักกวางตุ้งพันดอก อันนี้ใบบักยมพี่น้อง หล่นลงมาใส่แปลงผักข่อย ต้นหอมก็รอดพายุเกือบเดือนเนาะจ้ะ กำลังสิฟื้น พายุลูกนี้มาลุ้นกันอีกจ้ะ ว่าสิรอดบ่ โอ้ย นี่พี่น้อง สภาพมันสิหย่อลง มันกำลังคืน ข้อยว่าสิขยายไว้หลายๆ ประมาณ 2 เดือนก็สิแบ่งให้พี่น้องเฮาไปปลูกได้ มีหลายคนอยู่ยังบ่ทันได้จ้ะ อยากได้อยู่ว่าซั่น แบ่งไปปลูกหอมเลย มันหาพันธุ์ยาก ทางนี้ก็แบ่งออกใหม่ ทางนั้นก็ติดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ตัวนี้ก็แบ่งออกใหม่ บ่ทันได้พอเดือนดอกจ้ะนี่ หมู่งามๆ ที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งเที่ยวก่อนก่อนนั่นล่ะจ้ะ ก็พยายามแบ่งออก หมู่เพิ่นทางบ้านนี่ก็มาขอนำพี่น้อง มันก็เลยยังบ่หลาย ไผเห็นก็อยากได้เนาะจ้ะเนาะ ก็แบ่งกันไปปลูก ส่วนมากก็ว่าบ่รอดดอกว่าซั่น เอาไปปลูกแล้วมันพายุเข้าคัก รอบก่อน มันเหลืองมันหย่อลงเบิดจ้ะ กับพี่น้องเฮาก็รักษาสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ ได้หยังกินข้าวเช้าแน่เนาะ ข้อยได้แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงหอมๆ หน่อไม้ไผ่หวานมันยังออกหน่ออยู่จ้ะ นี่สิเป็นหอมแขกพี่น้อง ลองปลูกเบิ่ง ลองปลูกกินใบเบิ่ง กะต่าฮ้างเอามาใส่ เพราะบ่ให้อันมัน ถ้าพายุมาอีกย้านมันเน่านะจ๊ะ ก็เลยเอาใส่กะต่าไว้ ถ้าน้ำโหงคักหลายก็สิยกขึ้นหนีไว้ทางอื่นนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> วิธีป้องกันมันเน่า ถ้ามันรอดก็สิอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆ ปลูกสลับหมุนเวียนไว้นี่ล่ะจ้ะ พื้นที่น้อยๆ สะระแหน่ลงใหม่ก็กำลังติดนี่พี่น้อง กำลังติด บ่โดนก็ได้กินจ้ะ ปลูกใส่กระถางก็ได้คือกัน แปลงนี้สิเป็นผักกวางตุ้งกำลังหว่านได้ 2 มื้อจ้ะ ขายของนำพี่น้อง ถ่ายคลิปนำ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักปางแดงก่อน ผักปางแดงที่ได้มานำน้าน้อยพี่น้อง ไปถ่ายคลิปเพิ่นขอ <laughs> เพิ่นให้มาสามยอด แซ่บอีหลีจ้ะ ผักปางแดงใหญ่นี่พี่น้อง น่าปลูกแฮง พอแต่ยอดแทงออกมาข้อยก็เก็บลวกกิน มักกินลวกผักจ้ะ นี่ขยายไปอีกแล้วนี่ ใส่กะต่า กะสิ ถ้าเพิ่นทาวเครือขึ้นก็จั่งสิเอาไม้มาเฮ็ดค้างให้จั่งซี้จ้ะ บ่ได้ขึ้นสูงย้อนดอกพี่น้อง เพราะว่าแตกยอดออกมาบัดใดข้อยก็เด็ดกิน ลวกกินกับตำบักหุ่งแซ่บแฮง พ่อใหญ่ชัยก็อยู่หลังบ้านอยู่สวน ตื่นขึ้นมาก็ถ่ายน้ำกบจ้ะ ไคแหน่มันถ่ายง่ายพี่น้อง บ่ผ้าใบ ทางนี้สิเป็นบักพริก เป็นบักพริกพันธุ์อิหยังล่ะพี่น้อง บักพริกหน่วยน้อยๆ นะจ๊ะ อบต. เพิ่นแจกเมล็ดพันธุ์ กำลังได้กล้า เพราะว่ามันเบิดฝน กล้าน้อยๆ แล้วก็ปลูกเลยนี่จ้ะ พริกขี้หนูสวนพี่น้อง คือซื้อมันออกแล้ว ใบบักยมก็หล่นลงมาใส่ก็เป็นปุ๋ยโตะตื่ม ถ้าหมู่นี้ใหญ่ก็สิได้แบ่งให้อยู่ดอกพี่น้องนี่ ก็คิดว่าหลายเติบอยู่ ทางนี้ แล้วก็ทางนั้น <laughs> ก็สิได้แบ่งให้เทื่อละหกเจ็ดคนอยู่จ้ะ ส่งให้เนาะ ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยไปเลาะหา ยากอีหลี หม่องที่เคยมีก็บ่มีจ้ะ เป็นนำอากาศปีนี้ ผู้เพิ่นเฮ็ดสวนประจำเพิ่นยังว่าเฮ็ดยากเด้พี่น้อง หม่องใดเคยมีต้นพันธุ์หอมเลยหลายๆ ก็บ่มีจ้อย ดับเบิด มันสิเป็นสภาพนั่นล่ะจ้ะ หย่อลง ใบบักยมหล่นมาเต็มเลย เป็นผักคะน้า ถ้ารอดพายุให้ไคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สิพอได้เก็บกิน ผู้เพิ่นมาซื้อของเพิ่นก็เห็นผักเฮางามๆ เพิ่นก็ซื้อเด้จ้ะ 10 บาท 20 บาท ปลูกหน่อยๆ หน้าบ้านส่ำนี้ก็เทิงได้กินได้ขายแล้วพี่น้อง เพิ่นว่ารสชาติดี ผักอยู่นี่ ใส่อันนั้นให้พี่น้อง หดอันน้ำ EM ผสมกากน้ำตาลจ้ะ ที่เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งทางหลังนั่นล่ะ คลังปุ๋ยข่อย เอามาผสมน้ำหดเรื่อยๆ จ้ะ อย่างน้อยๆ ก็อาทิตย์ละเทื่อ บำรุงไปเรื่อย ที่เห็นเป็นแกบนี่เป็นขี้หมูเด้อจ้ะพี่น้องนี่ บางเที่ยวก็ใส่เป็นขี้ไก่ นี่ได้ขี้หมูมาเพิ่นขายให้สอบละ 35 บาท เพิ่นก็สมแกบมานำ ดินมันก็สิดีขึ้นเรื่อยนะจ๊ะ บักพริกขี้โลกก็พอได้กินอยู่ พอได้คน พอได้ใส่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง บักพริกบ้านเฮานี่ บ่หาแต่สีสัน แต่ว่ามันหอม ยังเช้าอยู่ ดอกไม้บ่ทันได้บานจ้ะ มันบ่เห็นแดด มื้อนี้ก็บุญกฐิน อบต. จ้ะ บ่ายๆ นี่พระมหาสมปองเพิ่นก็สิมาแสดงธรรม ผู้ใดว่างๆ ก็เชิญเด้อจ้ะเด้อ อบต. ก็อยู่ฟากบ้านแม่ต้อยไปหน่อยหนึ่งจ้ะ คนก็เริ่มมาแล้ว นี่ มีแต่แต่งโตงามๆ ผู้สาวบ้านสุขวัฒนา ไปเอาบุญ ไปก่อน ไปห่อข้าวต้มบ่ ถ่ายโลดละ <laughs> ยายสีปลูกผักงามๆ แน่ สิไปถ่าย บักฮุ่งสุก หลายโพด เอารถมาใส่ <laughs> อบต. เพิ่นมาซื้อของมาจากฝั่งนี่ก็สิ มะเขือเทศก็ได้กินหน่วยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหลังนะ เอาไว้ทางหน้าต้นหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นขึ้นเครือสูงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ย สิขอเอาใส่พื้นที่
จ้า
เพิ่นมีรถมาหลายอยู่นะ
ได้ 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 มาเลย
ขอวางกล้วยไว้นะเด้อ
จ้า จ้า
โอ้ ไม่ขอได้
สุดหล่อประจำ อบต. <laughs> ตามสบายจ้ะ ถ่ายคลิปมื้อนี้บ่ได้ไปไส เพราะว่าฝน เอื้อยย้านฝนตก บ้านติดทางดำพี่น้อง กะสิเสียงรถแหน่ หนวกหู บักฮุ่งต้นนี่สิเอาออกกะเสียดายพี่น้องนี่ มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บุญกฐินบ้านเก่าขามเฮา แต่ว่าเพิ่นจัดอยู่ อบต. จ้ะ ก็สิมีพี่น้องทางไกลมาว่าสองรถทัวร์พุ้นล่ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งสวนน้อยหน้าบ้านแม่ต้อยจ้ะ พื้นที่น้อยๆ หน้าบ้านก็พอได้ปลูก กินหลายๆ อย่างสลับหมุนเวียนกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง พอได้แยงความสุขทางใจ เชื่อว่าหลายๆ คนก็สิเป็นคือกันเนาะจ้ะเนาะ ได้เบิ่งได้แยงก็มีความสุขแล้วจ้ะ บัดได้กินของเจ้าของปลูกนี่แฮง มันรู้สึกดีนะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า